ครับวันนี้เราจะมาพาไปดูการพ่นโดยเครื่องพ่นแบบใช้ลมช่วยนะครับ ในแทรกเตอร์ล้อยกสูงในการพ่นป้องกันหนอนกระทู้ข้าวโพด ในข้าวโพดอายุ 30 วันนะครับ จะเห็นได้ว่า ในวิดีโอนะครับ เครื่องพ่นแบบใช้ลมช่วยเนี่ยมันจะลดการฟุ้งกระจายของละอองสารไม่ให้ปลิวไปเยอะนะครับ โดยลมที่มีความเร็วประมาณ 100 กิโลเมตรต่อชั่วโมงเนี่ยจะมาบังคับให้ ละอองสารที่ไป ลงจากหัวฉีดเนี่ยสามารถกระทบกับ ต้นข้าวโพดได้ดีที่สุดนะครับ ผลการทดสอบเนี่ยเราก็ไปเก็บ หนอนกระทู้ข้าวโพดภายหลังจากการพ่นประมาณ 3 วัน แล้วก็ 5 วันนะครับ พบว่าหนอนตายอยู่ในเกณฑ์ที่เป็นที่น่าพอใจนะครับ ล้อแทรกเตอร์ยกสูงนี่ก็มีจำหน่ายทั่วไปในเชิงการค้าแล้วนะครับ เป็นหน้าล้อแคบๆนะครับ ที่สามารถพ่นได้สูงถึงประมาณ1.50 เมตรเลยนะครับ